สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มหยกสรวิทย์ Channel นะครับ เกษตรเทคนิคอิสราเอลนะครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกันที่สวนแอปเปิลนะครับ แอปเปิลสวนนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์กะล่านะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงมาชมกันครับ เราจะเก็บอากวนทั้งหมดนะครับ โอเค มาครับ การเก็บแอปเปิลนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเก็บลูกใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม ลูกใหญ่ลูกเล็กก็เหลือไว้ครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาเก็บใหม่นะครับ เอาแต่ลูกใหญ่ๆไว้ ไซส์ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ หกสิบมิลลิเมตรนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม แล้วนุ่มหยกเก็บก่อนตอนเวลาเก็บนะครับ โอ้เบาๆเบาๆครับผมนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเก็บนะครับ ลูกคัดเลือกลูกใหญ่ก่อนนะครับ ลูกต่อไปก็ประมาณอีกสองสามวันก็จะเก็บนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ ลูกเขียวๆก็จะใหญ่พอดี ลูกแบบนี้ก็จะทิ้งครับเก็บนะครับ เก็บครับ เก็บนะครับ โอเค เต็มแล้วก็เทครับผม หลักการเทก็นิ่งๆนะครับ แล้วก็ปลดนะครับผม ปลดออก แล้วก็เทนิ่งๆครับ ไปช้ำโอเคครับดกมากนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมครับท่านผู้ชมครับดกมากครับต้นนี้ดีของจริงนะครับ จุกยังแน่นอยู่ครับท่านผู้ชมดกมากๆครับ สุดยอด <coughs> ยกนิ้วให้เลยพันกะลา โอเค
โอ้เอี่ยมใส่โอ้ใส่ iPhone ตัวนี้
โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยครับผม โอเค ช่องสรวิช Channel จากลาไปก่อนครับ เจอ บ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยครับหนุ่มช่องหยกสรวิช Channel เศรษฐเทคนิคอิสราเอลจากลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย